ยังลุกไม่ขึ้นอยู่เลยขับรถ เดี๋ยวนะ จากอุดร มานคร 250 โลเนาะ ทั้งฝนที่สกลแล้วก็หนีมาที่นคร ก็มาพักที่นี่ค่ะ โรงแรมสมะเดอะริเวอร์ ไม่ขับรถแล้ววันนี้พัก เหนื่อยจ้ะ นี่ร้านอาหารเดอะริเวอร์อยู่ใกล้ๆที่เอง เดี๋ยวไปทานชิวๆ ไม่มียุง ปกติยุงชอบลัคนามาก วันนี้ลมดีดี น่าจะตกฝั่ง สกลแต่ยังไม่มาอุดรค่ะ แล้วก็ด้านหน้าของโรงแรมเดอะริเวอร์ก็จะเป็นผับ บาร์รีสอร์ท เดี๋ยวรอน้องสาวจากป่าป่าจะมาอยู่ เดี๋ยวค่อยขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัว ไม่ขับรถแล้ววันนี้เหนื่อยมาก ไม่รู้วันนี้ติดขบวนอะไร น่าจะมีเสด็จมา เพราะว่าปิดทาง แต่ก็เรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศนะคะ ดูสิ ดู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 สวยมาก สวยมากเลย ถนนใหญ่มาก รถใหญ่วิ่งสวนได้นะคะ เป็นถนนริมโขง ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งท่าแขกค่ะ สปปลาว ทางนี้รู้สึกว่าจะขึ้นไปทางไปเวียดนามจะใกล้ใกล้กว่ามุก นะคะ ใกล้กว่ามุก เส้นนี้ เส้นทางหมายเลขอะไรไม่รู้ฝั่งนั้นเคยไปด่านางแล้วสองครั้งนะคะ แต่ถ้าข้ามจากท่าแขกไปเนี่ย เวียดนามใกล้มากนะคะดูเขาออกกำลังกายน่ารักมากเลยค่ะบรรยากาศ ชิลๆมีลมอ่ะ แล้วก็น่าอยู่ได้เพราะว่า ไม่มียุงมากัด ลมเย็นเวอร์เลย หัวฟูหัวฟูเหนื่อยมาก เอนลงแคร่นี่ค่ะ มีความสุขมาก โอเค รออยู่ยายติ๊ดมาเร็วๆ อย่าให้ได้ไปลาก โอเค อย่าไปลาก <laughs> ที่จัดการเลย โทรจิกๆว่ารีบมารีบมาปะปากแค่ 40กิโลเองอ่ะรีบเข้ามา รออยู่นะจ๊ะ โอเค บ๊ายบาย